เอ้ยมีคนเข้ามาใครวะ
หมายชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
เฮ้ยมันเปิดไมค์ว่ะ
ไม่ห้องชื่ออะไร
ห้องชื่อว่า
ป้าพลป้าพลไทย
ป้าพลถ่าย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับได้ยินเสียงผมไหมครับ เฮ้ย
ผมเป็นชาวเยอรมัน
คนเข้ามาเต็มแล้วคนเข้ามาเต็มอ่ะเอ้ยเหลือสี่แล้วเอ้ยเบลนุ เอ้ยทำไม
กูหาไม่เจอ
พวกนายเพื่อน เฮ้ยกูไม่รู้จะปั่นยังไงเดียวเอ้ยแต่ว่าโก้เข้ามาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เห็นชื่อโก้
ใช่ไหมเฟิร์ส ใช่กูเข้ามาแล้ว
อย่าบอกนะว่าเฟิร์สหาไม่เจอ
ผมเป็นชาวเยอรมันครับ
เยอรมันเขาพูดอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ป้าคนถ่ายอะไรวะ
เอ้า คนเต็ม
เอ้าเฮียเต็มละ
เฮ้ยเล่นเล่นเล่นเลยเล่นเล่นเล่นเลยเล่นเลยรอรอ
เอ้ยออกไหมออกไหม
เฮ้ยอ้าวออกแล้ว
อ้าวผีออกทุกคนชื่อห้องชื่อเหมือนเดิมแต่ว่ามีเลข2
คน ชื่อห้องชื่ออะไรนะ
ป้าพลถ่าย
ป้าพลไทย
ใช่
สอง
ใช่ใช่
อมควยหน่อย
ฮะฮะ ฮะ เอ้ยมีคนเข้ามาเอ้ยเอ้ยไอ้เฟิร์สเข้ามา
ก็มี
โก้อย่าโก้แล้ว
โอเคเข้าละเข้าละ
เอ้ยเอ้ยเรียบร้อยเราจะไปด้วยกันว่ะ ไหนโก้อยู่ไหนเอ้ยมีคนแจกไอจีมีคนแจกไอจี
อ้าว
กูบอกเลยผู้หญิง
เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชอบเยอรมันครับผมเป็นคนเยอรมัน
คนเยอรมันเหรอจ๊ะ เอ้ยผู้หญิงเหรอเพื่อนพวกนายจัดการเลยนะผมไม่ยุ่ง
ใช่ครับ เฮ้ย ไอจีคืออะไรเหรอครับ
ครับครับ เฮ้ยเฟิร์สเพื่อนนายไม่เปิดหน่อยเหรอ
ยังยังปล่อย
ไอจีคืออะไรเหรอครับ
ปล่อยบังโก้มันปั่นไปก่อนเดี๋ยวกูเริ่มยิง
ได้ได้ ไปแบบเอ้ยมันเขาทำเสียงอะไรแปลกๆว่ะ
ฟังไม่ทัน ผมเล่นเป็นแต่เฟซบุ๊กครับ
คุณพี่ครับ ไมค์เป็นไรหรือเปล่าครับ
คุณพี่เป็นอะไร
เอ้ย
คุณพี่เป็นอะไร
<laughs>
เอ้ย
คุณ
เอ้ยเสียงมันเป็นงี้วะ เอ้ยเอ้ยเสียงมันเป็นงี้วะ
เฮ้ยยายไปคนเดียว
สวัสดีครับผมเล่นเป็นแต่เฟซบุ๊กครับ มันคืออะไรเหรอครับ
<laughs> โก้เป็นคนปั่นเนี่ย
มีใคร
เอ้ยเสียงอะไรวะ
มึงอย่ามาใกล้กูใครไม่ช็อตวะเฮ้ยใครไปจีนนี่
โอ้โหมีตุ๊กตาว่ะ
ใกล้ไอจีนี่ไง ไหนช็อตเนี่ย
ใครเนี่ยใครผู้หญิงเนี่ย
เชี่ยกูอยู่กับไอจีเพื่อน
ผมสมัครไอจีไม่เป็นนะครับ
<laughs>
เขาพูดว่าอะไรวะ
ฮัลโหลเอ้ยเขาได้ล้อแล้วไปไปเถอะไปเลยไปเลย
กูโดนฆ่าว่ะเพื่อนลาก่อนนะ
ไหนวะ
ผมว่าเราหนีจากตรงนี้ดีกว่านะ
กลัว <laughs>
ว่าเราอยู่
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยทำไมกูไม่เห็นพวกมึงเนี่ย
ไม่รู้สิเพื่อนตอนนี้ข้าอยู่กับไอจีสองคนเลยอะ
อ๋อ
ไอจีมันพูดว่าอะไรวะทำไมกูได้ยินชัด
พี่ครับคือไมค์พี่นี้ผมฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
เสียงเบามากๆนะครับ
เขาพูดว่าอะไร
ไม่รู้อะ
ผีครับผีไปไปอย่าอยู่อย่ากูไปอะไรนะผีมาช่วยกูด้วยกูมึงอยู่ไหนเนี่ยไหนมึงจะไปกู มันไปไหนอ่ะไอ้เหี้ยมันเล่นกูตามมาทำไมไอ้ไม่ต้องขึ้นไปไอ้เหี้ยมันอยู่สามคนมันไม่เล่นมันเล่นกูคนเดียวโอ้ Jesus Christ เฮ้ยเพื่อนเราคุยกันได้ใช่ไหมผีเราคุยกันได้ไอ้เหี้ยตามกูตลอดเลยเอา
อยู่ไหนกันนะ
Jesus พระเจ้า มึงอย่าตามกูดิไปตามคนอื่นโอ้ ว้าว
โอ้ยโอ้ยเจนเจน
เหี้ยเฮ้ยอย่า ว้าว Jesus Christ เฮ้ยอย่ามึงไปเล่นคนอื่นไป โอ้นี่มึงจะตามกูทั้งเกมเลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ย โอ้เพื่อน
โอ้แม่งไม่อย่างช็อตเลยเนี่ย
ความพยายามมึงสูงไป
โอ้โหกูจะระเบิดแล้ว
ไปตามคนอื่นไปตามคนอื่นเลยขอร้องไปตามคนอื่นเลยตามกูทำไม คนอื่นก็มีตั้งเยอะแยะไปไป
เป็นเรื่องอยู่กลางพายุอ่ะ
ไอ้เชี่ยผีแม่งเดินอย่างช้าเลยเอ้ยมันหนีแล้วมันหนีแล้วเอ้ย
ไม่ถึงวะ
โคตรดัง
กูรอดแล้วโอ้ Jesus
อยากมาใครไม่รู้
รอดกับผีรอดกับผีมันยังไม่ตามกูอยู่ไอ้เหี้ยมันจะตามกูอยู่เลย ชิบหายอะเหี้ยกูอยู่ห้องไหนวะ เอาดิมึงอยากฆ่ากูมึงฆ่าไปดิฮัลโหลโอ้ เฮ้ยมันไปว่ะ เฮ้ย
อะไรมึงยังไม่ตายอีกเหรออ้น
เออเออเฮ้ยอย่าไปเพื่อนตรงนั้นมีผี
ทำไมกูไม่เจอใครวะเนี่ย
กูโดนว่ะเพื่อน
อ้าวอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูติดไปวะ โอ้ยเชื่อไม่ตกใจ
มึงปิดเสียงหนีนั่นนี้
อ้าวเพื่อนมันตามมา ว้าว Jesus Christ
เฮ้ยเธออยู่ไหนกันน่ะ
เออมึงไปไล่คนอื่นไป ตามกูตลอดเลยว้าว Jesus เหี้ยแล้วชิบหายแล้วก็มันเล่นกูคนเดียวเนี่ยมันไม่ไปไหนเลย
แต่ว่า กูยังหาใครไม่เจอ
โอ้ไปเล่นคนอื่นไป เฮ้ย รอดปะวะ ไอจียังอยู่ไหม
อ้าวเขาไปไหนแล้ววะ
ไอจี
อ้าว
เฮ้ย จู่เฮ้ยเฮ้ยไฟมันกระพริบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา ไอจีอยู่เปล่า
อ้าวอ้วนอยู่ไหน
โดนกูด่าไปแล้วกูบอกว่าไม่ดังเกิน
ชิบหายละ
อ้น
มันตามมันกู กูหามันอยู่
อ้นอยู่ไหนเนี่ย
อย่า ชิบหายอะไอ้เหี้ยมือไอ้สัส เชื่อมันตามกูตลอดเลยไอ้เฟิร์สไอ้เฟิร์ส ไอ้เหี้ยเฟิร์สมันไปอยู่กับมึง
อะไรให้กูช่วยอะไร ไหน
เฮ้ยเมื่อกี้กูเห็นมันเข้าไปห้องเดียวกับมึงไงกับเฟิร์ส
ไอชิบหายกูตายว่ะเพื่อนมันมอง
ไอ้เหี้ยเฟิร์สโอ้ยตายต่อหน้าต่อตากูเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเอาไม่ฆ่าเหรอ ทำไมอ่ะ
เสียงไอ้เฟิร์สมันเปิดไมค์
ไม่ฆ่าทำไมไม่ฆ่าล่ะ
เฮ้ย
มึงก็เห็นกูมึงก็ฆ่าก็จบแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่าผีเป็นโก้อะ
นะ
ไม่รู้ว่ามันไม่ฆ่ากู
โก้เป็นผีหรือเปล่า
ไม่กูหาพวกมึงอยู่ไหนกูหาพวกมึงไม่เจอ
เฮ้ยมันไม่ฆ่ากูอ่ะมันมองกูอ่ะ
เฮ้ย
เอาทำไมไม่ฆ่า
ผีใจดีเหรอเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนไทยมัน
มันไม่ฆ่าแต่มันมาหากูเนี่ยเพื่อน
เอา
เฮ้ยเฮ้ยแบบมันไม่ฆ่ากูอะ
หลอนกูไปแล้วหลอนกูไปแล้ว
เฮ้ย
ทำไมวะ
เฮ้ยเพื่อนเราคุยกันได้นะเฮ้ย เราคุยกันได้นะ เราคุยกันได
คนไทย้เนี่ยคนไทย
แต่ว่ามึงเจอผีใจจริงวะ
Hello bro
ผีไม่ฆ่าเลยเหรอ
Hello ว้าไม่ฆ่ากับผีดิ
เราโดนไปแล้วหนึ่งกูก็โดนใช่ไหมใช่ป่ะ
อ๋อโดนไปแล้วหนึ่งกูก็โดนใช่ไหมใช่ปะ
น่าจะโดน
น่าจะโดน
เฮ้ยเพื่อนใน โอ้ผีลำเอียงอ่ะผีฆ่าคนเดียวเสียใจอ่ะเสียใจอ่ะผีลำเอียงมากเลยโอ้ผีมันรัก
ทำไม เออ ทำไมไม่ฆ่ากูวะ
ไอ้เฟิร์สว่ะเนี่ยแม่งวนรอบตัวไปเฟิร์สมึงใช้ยาเสน่ห์แน่วะ
ไอ้เหี้ยยาเสน่ห์
เหี้ยอะไรละกูยังหลอนอยู่เลยเนี่ย
เฮ้ยจริงๆนะเนี่ยผีแม่งไม่ฆ่าไอ้เฟิร์สเลยแม่งฆ่ากูคนเดียวไอ้สุด เฮ้ยเฮ้ยเฟิร์สแม่งก้มให้เลยวะ
แม่งหลอนวะยี่เห็นหน้าแม่งโคตรหลอนเลย
เฮีย มันไม่ฆ่านายวะเพื่อนนายแม่งโคตรเต็มอ่ะ
เอาฆ่าไปแล้ว
เออผีกูเองน่ะ
เอาโก้แม่งเป็นผีไอ้สัสโก้แม่งหลอกกู
ไม่ได้เอ้ยกูไม่ไหวแล้ว
โก้แม่ง
โก้
กูเจ็บ
โก้แม่ง
คนในมัน
คอ
สะทุน
ชั่ว
แม่งกูตามอ้วนอ้วนแม่งกรีดเลย
ไอ้เหี้ยแม่งโคตรตกใจมึงไงโก้แม่งไอ้เหี้ยแม่งคนไอ้เหี้ยแม่งแบบมันตกใจอ่ะจู่ๆมันก็โผล่มา